EP 4 การบอกเลิกสัญญาจ้างแรงงาน วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่สำคัญ และเป็นเรื่องที่ทั้งนายจ้างและพนักงานต้องรู้ นั่นคือการบอกเลิกสัญญาจ้างแรงงาน ซึ่งถือเป็นการยุติความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างและพนักงาน โดยจะมีข้อกำหนดและกระบวนการที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย เพื่อไม่ให้เกิดข้อพิพาทในภายหลังครับ การบอกเลิกสัญญาจ้างแรงงานจากฝ่ายนายจ้าง สามารถเกิดขึ้นได้หลายกรณี ซึ่งต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้องตามกฎหมายแรงงานไทย เพื่อหลีกเลี่ยงการฟ้องร้องจากพนักงานในภายหลัง โดยกรณีต่างๆ ที่นายจ้างสามารถบอกเลิกสัญญาจ้างได้ ได้แก่ การกระทำผิดวินัย หากพนักงานกระทำผิดกฎระเบียบภายในองค์กร เช่นการขาดงานโดยไม่แจ้งล่วงหน้า การทุจริต หรือการประพฤติมิชอบอื่น ๆ นายจ้างสามารถบอกเลิกสัญญาจ้างได้ทันทีตามข้อกำหนดในกฎหมายและระเบียบของบริษัท การปิดกิจการหรือปรับโครงสร้างองค์กร เมื่อบริษัทต้องการปรับโครงสร้างหรือลดขนาดกิจการ เช่นการปิดสาขาหรือการลดจำนวนพนักงาน นายจ้างสามารถบอกเลิกสัญญาจ้างได้ แต่ต้องจ่ายค่าชดเชยตามที่กฎหมายกำหนด หากพนักงานไม่สามารถทำงานได้ตามที่กำหนดในสัญญา หรือไม่สามารถปฏิบัติงานตามที่องค์กรต้องการ นายจ้างสามารถบอกเลิกสัญญาได้ในบางกรณีตามที่ระบุในสัญญาจ้าง การกระทำผิดกฎหมาย หากพนักงานถูกจับกุมหรือมีความผิดทางกฎหมาย ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการทำงานหรือภาพลักษณ์ขององค์กร นายจ้างมีสิทธิ์ในการบอกเลิกสัญญาได้ การบอกเลิกตามเงื่อนไขในสัญญาจ้าง สัญญาจ้างงานบางประเภทอาจระบุเงื่อนไขการบอกเลิกสัญญาไว้ล่วงหน้า เช่นระยะเวลาการแจ้งก่อนการบอกเลิก หรือเงื่อนไขพิเศษที่อาจทำให้สามารถบอกเลิกสัญญาได้ ข้อควรระวังในการบอกเลิกสัญญาจ้าง ทั้งในกรณีของนายจ้างและพนักงานที่ต้องการบอกเลิกสัญญาจ้าง ควรมีการปฏิบัติตามขั้นตอนทางกฎหมายอย่างเคร่งครัด เช่นการแจ้งล่วงหน้าก่อนการบอกเลิก เพื่อให้ลูกจ้างมีเวลาเตรียมตัวในการหางานใหม่ การชำระค่าชดเชยในกรณีที่จำเป็น และการให้สิทธิที่พนักงานควรได้รับตามที่กฎหมายกำหนด เช่นค่าชดเชย การออกใบรับรองการทำงานเป็นต้น ในตอนหน้าเราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับข้อพิพาทในสัญญาจ้างงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ระหว่างนายจ้างและพนักงานในหลาย ๆ กรณี หากคุณอยากรู้วิธีการจัดการข้อพิพาทอย่างมืออาชีพ สามารถติดตามรับชมได้ตามวันและเวลานี้เลยครับ